ใจเดี๋ยววัน
ไปเลย ได้เวลามื้ออาหารนะคะ พี่วิงค่ะ พี่วิงค่ะ อ้าวลูก พร้อม พี่วิงพร้อม พี่วิงพร้อม มาแล้ว เป็นไงล่ะ อร่อยสุดๆเลยสิ หมา อร่อยเหรอคะ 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 อร่อยเหรอคะ1 นาทียังแม่พอแล้วนะ1 นาที
ว่าแล้ว1 นาทีที่ปุ๊ก
มา เอ๊ หมา หมา <laughs> พอก่อนถ่ายไหมค่อยถ่ายอีกมันต้องไม่ได้
เอากดตรงนะ
ก็ตีเด้อ